บีบน้ำมันได้เท่าไหร่ เมื่อกี้ทานตะวันร้อยกิโลบีบได้ ห้าสิบสบู่ดำร้อยกิโลบีบได้เท่าไหร่ สบู่ดำมันน้ำมันน้อยเว้ย บีบได้แค่ยี่สิบห้ากิโล พอบีบเสร็จ กากก็เอาไปตากแดด เห็นมันเป็นไข่ๆอยู่ ตากแดดแดดจะจัดเลย พอตากแดดเสร็จ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้น เอาไขสบู่ดำไปตากแดดแล้วได้อะไรครับ ได้อะไร ได้อะไร มันกลายเป็นน้ำมันอีก เกิดเกิดเกิดเรื่องใหม่นะซึ่งยังไม่มีใครลองมาก่อนวัดสังฆทานลองตอนนี้เราทำกันก็คือเอากากน้ำมันที่เราบีบแล้วเนี่ยเอาไปตากแดด พอเจอแดดปุ๊บ น้ำมันออก ทำไมน้ำมันออกครับ มันซับซ้อนอีกแล้วเพราะว่าในแดดมีแสง ความยาวคลื่นระดับที่ที่ตัดโครงสร้างของไขให้เกิดน้ำมันได้ เขาเรียกว่าแสงอินฟราเรด ความยาวคลื่นยาวความยาวคลื่นยาวคือความยาวคลื่นหนึ่งนาโนเมตร หนึ่งนาโนเมตรเนี่ย กี่เมตรครับสิบกำลังลบลบเท่าไหร่ ลบเท่าไหร่ ลบเก้านะครับ แสงความยาวคลื่นหนึ่งนาโนเมตรคือฟาอินฟราเรดเนี่ยจะไปตัดโครงสร้างไข ตัดโครงสร้างไข ให้เป็นน้ำมันได้อีก อันนี้คือเทคนิคการ แยกน้ำมันจากพลาสติก รู้นะครับเวลาเขาเอาพลาสติกไป ไปแตกสลายเป็นน้ำมันเนี่ยเขายิงฟาอินฟราเรดเข้าไป อุณหภูมิสูงแล้วมันจะแตกเป็นไอเลยมันจะกลายเป็นน้ำมัน เหมือนกัน พอเอากากสบู่ดำนี่ฝนจะตกเนี่ย ไม่เป็นไรฝนจะ ฝนจะตกก็แดดออกวะ ฝนตกแดดออกวะ ฝนตกแดดออกอะไร อ๋อทันด้วย <laughs> นะเวลาเวลาเราเอาสบู่ดำไปบีบครั้งที่สองตัวนี้ ได้น้ำมันอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก มหัศจรรย์ไหม ได้น้ำมันมาอีกแล้วก็ สรุปแล้วได้น้ำมันกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ห้าสิบ ทีนี้ ที่เราขี่มานี่คือรถอะไรโตโยต้า วีโก้ วีโก้สี่ประตูเครื่องดีเซลคอมมาเร็วเปล่าครับ คิดว่าจะใช้น้ำมันสบู่ดำได้ไหม แต่ก่อนนะครับแต่ก่อนทำน้ำมันเนี่ยเอาไปกรอง ไปกรองนี่ใช้อะไรกรองให้มันใสครับ ใช้อะไรกรองให้มันใสหรือไหมน้ำมันให้มันใสเนี่ยเอาอะไรกรองดี เอาอะไรกรองดี ใสระดับสิบไมครอนเลยเอาอะไรกรองดี กระดาษกรองมันจะกรองไหวเลยมันเอาเร็วๆเนี่ย เคยเห็นเซรามิกไหมครับเป็นแท่งเซรามิกอยู่ในในเครื่องกรองนะ เป็นแกนแกนเซรามิก เซรามิกในเครื่องกรองน้ำนะครับ เซรามิกเอาปั๊มอัดเข้าไปเซรามิกกรองได้ไหมครับ กรองได้เลยขี้ละอองละเอียดละเอียดกรองได้หมดเลย ออกมาใสเติมรถได้ แต่ว่าแล้วชาวบ้านจะหาเซรามิกที่ไหน ใช่ไหมจะหาปั๊มที่ไหนไม่มี สุดท้ายแล้วอะไรกรองได้ครับที่ไม่ต้องกรอง ใช้แดดกรอง เหมือนกันกับน้ำมันปาล์มเมื่อกี้เนี่ยคือเอามาใส่ขวด ปิดฝาไว้แล้วตากแดดทิ้งไว้มันจะดำยังไงก็ช่างมันนะ พอทิ้งไว้ปุ๊บ มันจะใสเลย ต้องเป็นขวดแก้วใส ต้องเป็นแก้วเท่านั้นนะครับแสงผ่านได้ อันนี้จำไว้เลยนะขวดแก้วใสจะทำให้น้ำมันใสได้โดยไม่ต้องอีกนานอีกนานยังยัง record อยู่ปะ นะ ขวดแก้วใสก็จะทำให้น้ำมันใสได้แล้วน้ำมันใสได้เนี่ยน้ำมันสบู่ดำเนี่ยเราเอามาเติมวีโก้นะฮะเติมวีโก้ไปหมดประมาณเป็นร้อยลิตรแล้ว โดยไม่ต้องผสมอะไรเลย แล้วถามว่าจะต้องทำอะไรอีกไหมถ้ามันวิ่งได้ขนาดนี้ ง่ายไหม น้ำมันสบู่ดำใสๆตากแดดไว้ก็ใสแล้วอันนี้คือพืชน้ำมันเพราะฉะนั้นถ้าวันหน้าเนี่ยฝากไว้เลยว่าถ้าบ้านเมืองเราเริ่มจะไม่มีน้ำมันแล้วเนี่ยถ้าน้ำมันแพงแล้วเนี่ย เราจะหาน้ำมันบนดินได้ไหมครับ ปลูกเองได้ทำเองได้ จบไหมครับเรื่องน้ำมันแค่นี้ ทีนี้เดี๋ยวมาคุยเรื่องโซลาร์เซลล์ภาพรวมนะครับ ภาพรวมโซลาร์เซลล์ ตกลงโซลาร์เซลล์มันคืออะไรครับ คำจำกัดความของมันคืออะไร คืออะไร ตัวเปลี่ยนพลังงานอะไร แสงแสงแสงหรือพลังงานอะไร พลังงานแสงเป็นอะไร เป็นไฟฟ้า แล้วสมมติว่ามีแดดมาร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแดดมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แดดมาเนี่ย จากจากดวงอาทิตย์ รับนะ ถ้าแดดมาร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าจะเอาไปทำเป็นเป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ย เอาโซลาร์เซลล์ไปตั้งมาเนี่ย มันจะได้ไฟฟ้าสูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหมครับ ได้ไฟฟ้าสูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ โอ้โห เชื่อไหมว่าไอเซลล์ที่เรามาวางอยู่เนี่ย มันได้กี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหมครับ รู้แล้วจะ เจ็ดอะไร เจ็ดเปอร์เซ็นต์เองครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะน้อยไหม เอาอย่างนี้แดดส่องมาเนี่ย ได้ได้เอาโซล่ามาวางได้ได้ไฟฟ้ามาเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเอาต้นต้นต้นโพมาวางต้นโพมาวางนะ เอาต้นโพต้นไทรมาวางเนี่ย มันเปลี่ยนแดดเป็นพลังงานได้กี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหม ฮะ เปลี่ยนแดดเป็นพลังงานเก็บไว้ในต้นไม้เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ เอาทานตะวันมาวางเนี่ย ทานตะวันมาวางเนี่ย อ่ะ พอแดดส่องไปเนี่ยทานตะวันเก็บแดดเป็นพลังงานได้กี่เปอร์เซ็นต์ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ พวกนี้ ห้าสิบ up หมดเลย ห้าสิบ up แสดงว่าโซลาร์เซลล์ที่ดีที่สุดในโลกคืออะไรครับ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ดีที่สุดเลยเก็บได้มากถ้าถ้าเราเอาปาล์มมาปลูกเนี่ย ต้นปาล์มนะครับต้นปาล์มหนึ่งพื้นที่เนี่ยเก้า เก้าเมตรคูณเก้าเมตร เก้าเมตรคูณเก้าเมตรนะครับ แต่ปีหนึ่งต้นปาล์มตัวนี้จะผลิตพลังงานน้ำมันให้เรามากกว่าโซลาร์เซลล์ที่เราทำอีก น่าสนใจไหมครับ เพราะฉะนั้นไอโซล่าเนี่ยเอามาเป็นตัวช่วยเริ่มต้น สูบน้ำเล็กๆน้อยๆหรือทำไฟแสงสว่างเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าจะทำพลังงานจำนวนมากจาก พืชน้ำมันเนี่ย ปลูกปาล์มปลูกทานตะวันดีกว่า เก็บเต็มที่เลยนะครับแล้วเราก็มีน้ำจากโซล่ามาช่วยมันเนี่ย มีตัวช่วยสองทางดีไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงนะว่าโซลาร์เซลล์ทีนี้ ไอโซลาร์เซลล์ตัวนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่า amorphous นะครับ ทำไมทำไมต้องเป็น amorphous เห็นเซลล์มันไหมครับเห็นเซลล์เครื่องคิดเลขไหมครับ เซลล์เครื่องคิดเลขก็คือฟิล์มบางฟิล์มซิลิคอนบาง มันทำมายังไงยังไปสนใจมันเดี๋ยวไปดูในเว็บกันแล้วกันเขียนไว้เยอะอยู่อธิบายไว้เยอะอยู่แต่ว่าไอ้ฟิล์มซิลิคอนบางเนี่ย มันมีสองแบบซิลิคอนบางกับซิลิคอนหนาถ้าซิลิคอนหนามันเป็นแว่นๆเดี๋ยวไปดูข้างล่างนะครับเป็นแว่นๆ เป็นแว่นๆเขาเรียกอะไร crystalline เขาเรียก crystalline ก่อน รู้จัก crystalline ไหมครับ เป็นผึกนะครับ เป็นผึกทีนี้ crystalline เนี่ยมีสองแบบ ผึกเดี่ยวกับผึก อะไรเดี่ยวกับอะไรครับผึกเดี่ยวกับผึกอะไร มีเดี่ยวกับมีคู่อะผึกเดี่ยวกับผึก ผึกเดี่ยวกับผึกรวม นะครับ ผึกรวม mono mono กับ poly นะครับ poly คือรวม mono ก็คือผึกเดี่ยวก็คือมันเป็นเหมือนกับเกลือเป็นผึกละเอียดเลย poly คือเอาผึกหลายๆผึกมาอัดกันใหม่ นะครับช่างมันเป็นอะไรก็ช่างมันแต่ไอ้สองอย่างนี้ประสิทธิภาพเท่าไหร่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ถ้า amorphous สี่สิบ วัตต์กับ crystalline สี่สิบ วัตต์อะไรใหญ่กว่าครับ อะไรใหญ่กว่า อะไรใหญ่กว่า อะไรใหญ่กว่าครับ crystalline ประสิทธิภาพ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ amorphous ประสิทธิภาพ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เวลาเอามาวางคู่กันเอาสี่สิบวัตต์เท่ากันเนี่ยอะไรใหญ่กว่า อะมอร์ฟัสใหญ่กว่าเท่าไหร่ ใหญ่กว่าเท่าตัวสองเท่าถูกต้องใครพูดสองเท่าเมื่อกี้เนี่ย ใครพูดสองเท่า ใครพูดอยู่ไหน อ้าวไม่ยอมรับอีกใครพูดผู้หญิงไหม นะจะใหญ่กว่าสองเท่า แต่ถามว่า อะไรถูกกว่าครับตอนนี้อะไรถูกกว่า อะมอร์ฟัสถูกกว่า ถ้าเรามีเงินน้อย เรามีพื้นที่ ไม่ได้ห่วงว่าพื้นที่หลังคาเยอะแค่ไหนเนี่ยเราจะเราจะหาอะไรมาใช้ดี ใช่ไหมอะมอร์ฟัสนี่เป็นเซลล์ไวแสงนะครับ ไวแสงก็คือแสงตรงไหนที่เครื่องคิดเลขทำงานได้ เซลล์ตัวนี้ก็ทำงานได้ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าแดดล่มๆอย่างเงี้ยมันมีไฟ มีไฟที่จะเปิดสว่านเปิด เครื่องปั๊มน้ำได้ นะ ทีนี้เวลาเอาโซล่ามาใช้เนี่ยแต่ก่อนนี้เราเราก็รู้กันเลยว่าโอ้โห ใช่ไหมจะต้องมีแผ่นโซล่าหนึ่งแผ่นแล้วก็ต้องมาเข้าอะไร ระบบเดิมนะฮะ charge controller ใช่ไหมเคยเจอไหมครับ charge controller แล้วก็มาเข้าแบตใช่ไหมแล้วก็มีอะไรอีกอันนี้แบตนะครับ แล้วมีอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์เพื่ออะไรครับ ไฟออกมาเป็นนี่สิบแปดโวลต์ ดี ซี อันนี้โซล่านะครับ เราจะมี charge control มีแบตเตอรี่ มีอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ทำหน้าที่อะไรครับ แปลงอะไร แปลงไฟจาก จากกี่โวลต์ จากแบตเตอรี่กี่โวลต์ครับ สิบสองโวลต์ให้เป็นไฟเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบโวลต์ กระแสอะไร สลับ เราเข้าใจกันแค่นี้ใช่ไหม รู้กันอย่างนี้ ไฟกระแสสลับแล้วเอาไปทำอะไรก็เอาไปเปิดพัดลมไปเปิดทีวีเปิดคอมใช่ไหม แล้วคอมพิวเตอร์ใช้ไฟอะไร คอมพิวเตอร์ใช้ไฟอะไรครับ ไอไอตรงอะแดปเตอร์ใช้ไฟอะไร อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ใช้ไฟอะไร ใช้ไฟอะไร ทีวีใช้ไฟอะไร ทีวีใช้ไฟอะไรครับ ใช้ไฟสลับ โน้ตบุ๊กใช้ไฟอะไร ไฟสลับ เวลาเราเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กไฟสลับปะ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะใช้ไฟอะไร หลอดตะเกียบใช้ไฟอะไร สว่านไฟฟ้าใช้ไฟอะไร หินเจียใช้ไฟอะไร เลื่อยวงเดือนใช้ไฟอะไร ที่พูดมาทั้งหมดนี้ใช้ไฟตรงได้หมดเลย เชื่อไหม โดยไม่ต้องแปลงไฟ รู้กันยังครับ เห็นบ้านคนกินแดดไหมครับ ได้เข้าไปดูไหม เห็นแบตเตอรี่เห็นเห็นเห็นมีแบตเตอรี่อยู่ใช่ไหม แบตเตอรี่กี่ลูกครับ ยี่สิบ ไฟตรงปะ ไฟตรง ไม่ไม่คดเลยใช่ไหมตรง ไฟตรงแบตเตอรี่ลูกละสิบสองโวลต์เอามาต่อยี่สิบลูกได้กี่โวลต์ครับ กี่เท่าไหร่ครับ สองร้อยสี่สิบโวลต์ แล้วมันเห็นไหมมันเปิดหลอดตะเกียบติดไหม แล้วหลอดตะเกียบใช้ไฟอะไรเมื่อกี้บอก แล้วทำไมใช้ไฟตรงได้อะ ทำไมอะทำไมมันติดเพราะอะไร เพราะอะไรครับ เพราะอะไร ทำไมหลอดตะเกียบติด รู้ป่ะ ทำไมคอมพิวเตอร์ติดเห็นไหมเอาเสียบคอมพิวเตอร์เสียบสว่านก็ติด เสียบทีวีก็ติดทำไมติดครับ ทำไมติด โอ้เรื่องเรื่องนี้มีใครบอกไหมครับ มีใครบอกยังว่ามันไฟตรงทำไมมันติดเพราะอะไรอยากอยากรู้ไหมครับคนที่บอกเราคือต้องอ้างครูนะครับศาสตราจารย์ดรชิมาดะจากญี่ปุ่นมาบอกที่เชียงใหม่ประมาณ สองสาม ปีแล้ว ตอนนั้นเราเอา เอาโซล่าไปไปไปชาร์จแบตแล้วก็เอาอินเวอร์เตอร์มาเปิดไฟเอา ยู พี เอส รู้จัก ยู พี เอส ใช่ไหมครับเอามาเปิดไฟแล้วเปิดทีวี มันก็ดูง่ายๆดีใช่ไหม ยู พี เอส ของคอมพิวเตอร์เก่าแล้วก็เอาโซล่ามาชาร์จแบตแล้วเราก็เปิดเปิดทีวี คนศรีลังกาคนเวียดนามคนลาวมาเลเซียพม่าไปประชุมกัน พวกนี้มันเห็นแล้วมันงึดรู้จักงึดไหมครับ งึดรู้จักงึดบ่ งึด งึดเลยโอ้โหทำได้ไงเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะ Amazing แต่พอพอญี่ปุ่นมาเห็น ญี่ปุ่นบอกว่าดาเมะแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรดาเมะ แปลว่า ถ้าภาษาไทยก็บอกว่าเขาเลิกใช้มาตั้งนานแล้วลุง เฮ้ย เป็นไม่ได้ไง แกก็บอกว่า เมื่อสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย เครื่องใช้ไฟฟ้าของโลกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีวิดีโอจานดาวเทียมชาร์จแบตชาร์จมือถือชาร์จกล้องชาร์จโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหลอดไฟอิเล็กทรอนิกส์ เขาทำระบบเขาเรียกว่า switching มันคืออะไร switching เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เขาทำให้มันใช้ไฟ ได้ตั้งแต่ ร้อยโวลต์ ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์ได้โดยไม่ต้องไป วันหลังแต่ก่อนนี้เวลาเราจะไปญี่ปุ่นทีก็ต้องไปสับมาที่ร้อยสิบใช่ไหม เวลากลับมาประเทศไทยทีก็สับมาสองร้อยยี่สิบ พอลงสนามบินปุ๊บลืมกลับพอมาเสียบปลั๊กไฟบ้านเราเป็นไง ตูม เขาเห็นอย่างนี้แล้วเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่า ไอจะให้ลุงป้าไปนั่งสลับสวิตช์ไฟร้อยสิบสองร้อยสิบเนี่ยไม่ไหวเขาเลยออกแบบภาค power ใหม่ทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยว่า ทั้งหมดนี่ออกมาเป็นไฟ อะไรก็ได้ ไปใช้ไฟที่ญี่ปุ่นร้อยโวลต์ก็ได้ กลับมากรุงเทพ สองร้อยยี่สิบโวลต์ก็ได้ไปอเมริการ้อยโวลต์ก็ได้ไปจีนสองร้อยห้าสิบโวลต์ก็ได้ ไม่ต้องเปลี่ยน ดีไหมอย่างเงี้ย แต่ว่าไหนๆทำแล้วเอาอีกสักทีหนึ่งเอาไฟตรงก็ได้วะ ไฟ ดี ซี ก็ได้ร้อยโวลต์ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์ จบไหมครับกันเนี้ย อะไรก็ตามหลอดตะเกียบอะไรทั้งหมดเนี่ยเขาออกแบบให้หมดเลย วงจรเขาเรียก switching Switching Power Supply อันนี้หัวใจเลยนะครับ แต่ก่อนนี้เราทำ power supply เรามีไฟสองร้อยยี่สิบมาเราผ่านอะไรหม้อแปลงใช่ไหม ใช่ไหม ผ่านหม้อแปลงปุ๊บแล้วผ่านอะไรไดโอดบิดสี่ตัวใช่ไหม แล้วกลายเป็น ดี ซี สิบสองโวลต์แล้วมี ซีคอมตัวหนึ่งโอ้โหทำตั้งแต่สมัยเด็กใครเคยทำบ้าง เคยทำไหม ไม่เคย ไม่เคยเลย <laughs> ใช่ไหมอันนี้คือวงจรเดิมที่เป็น power supply แต่วงจรทีวีตั้งแต่รุ่นเนี้ยโตชิบ้าสิบห้าปีแล้ว National Color ที วี รุ่นอายุยี่สิบห้าปี ซึ่งพวกเราเห็นต้องเรียกมันว่าอะไร พี่ครับ พี่ครับ <laughs> ใช้ไฟตรงได้ เพราะฉะนั้นถ้า สว่านไฟฟ้าหินเจียโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ทีวีวิดีโอจานดาวเทียมชั้นมือถือชั้นแบตชั้นกล้อง มันใช้ไฟ ดี ซี ได้ เอามีคนหลับถ่ายด้วย ตื่นแล้ว <laughs> ถ่ายไม่ทัน ถ้ามันใช้ไฟ ดี ซี ได้เนี่ย เราจะแปลงไฟไหมครับ แล้วต้องแปลงอะไรครับตอนเช้า เอาแปลงฟัน แปลงฟันก็พอนะไม่ต้องแปลงไฟ <laughs> ถ้ามันแปลถ้ามันไม่ต้องแปลงไฟนี่ง่ายกว่าไหม ง่ายกว่านะเปิดหลอดไฟก็ติด เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเราเล่นเราไปทำเตรียมศูนย์คอมไอ้ร้านคอมไว้ที่บึงกาฬเนี่ยของทีมงานเราเนี่ย ก็จะเอาแบตเตอรี่ สิบลูกไปต่ออนุกรมกัน แล้วก็เอาโซล่าชาร์จแล้วก็ต่อสิบลูกหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ไปเข้าปลั๊กคอมหมดเลย เวลาไฟดับดับไหมครับ ไม่ดับ เฉยๆเลยใช่ไหม ใช้ไฟตรงได้ไม่ต้องแปลง หลอดนีออนก็ใช้ไฟตรงได้ที่เป็นบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ ง่ายไหม นะทีนี้เวลาเราเรามีอย่างเห็นโซล่าคนจนใช่ไหมบ้านคุณกีแดดเรามีแผ่นทั้งหมด กี่แผ่นครับ แผ่นเดียวใช่ไหม บ้านคุณกีแดดมีแผ่นโซล่าแผ่นเดียวแล้วทำไงให้มันได้ ให้มันได้แรงดันสูงครับ แรงดันสูงสองร้อย สามร้อยโวลต์ทำไงครับเห็นไหม เขาซอยแผ่นเป็นชิ้นๆใช่ไหม เดี๋ยวลงไปดูนะ ซอยแผ่น ซอยแผ่นเป็นชิ้นแผ่นหนึ่งชิ้นหกสิบโวลต์ หกสิบโวลต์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 หกแผ่นเท่าไหร่ครับเอามาอนุกรมกัน เท่าไหร่ครับ สามร้อยหกสิบโวลต์เราไปชาร์จแบตสิบสอง ยี่สิบลูก สองร้อยสี่สิบโวลต์สามร้อยหกสิบชาร์จสองร้อยสี่สิบแล้วเอาไฟจากแบตไปใช้เลย ไม่รู้ว่ามันล้มอยู่เปล่าบ้านล้มไปครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหม ใครไปยกขึ้นไม่รู้ ไปยกกันเองเหรอ อ๋อดี เดี๋ยวจะทำใหม่เดี๋ยวจะพาเดินสายใหม่แต่วันนี้คงไม่ทันนะเดี๋ยวรอรอบสิบเก้าอีกทีหนึ่ง ตัวนี้คือเป็นโซล่าคนจน ท่านอธิการบดีไปดูท่านบอกว่าอธิการบดีชื่ออะไร ดอกเตอร์อะไร นะ อาจารย์บอกว่าโอ้ย มันต้องคนมีเงินนะถึงจะใช้โซล่าได้ เราบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ครับ อันนี้โซล่าคนจนนะครับ มีแผ่นแผ่นเดียวมีแบตเตอรี่เก่าๆยี่สิบลูกเขามาให้มาตอนน้ำท่วมเนี่ย เปิดไฟติดละ ใช่ไหม ก็อยู่ได้ละอันนี้คือคนจนขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองคือเรามีสองแผ่นเห็นไหมครับสองแผ่นสูบน้ำได้ ชาร์จแบต แบตก็เป็นแบต ใช้แล้ว เอามาหยอดน้ำกรดใช่ไหม อยากรู้ว่าหยอดน้ำกรดยังไงเดี๋ยวไปดูในเว็บเพราะลงวิธีการไว้ให้เรื่องราวมันเยอะมาก อันที่สามเนี่ย เราเอามาสิบแปดแผ่นเห็นไหมครับแล้วเราก็ต่อน้ำขึ้นถัง สูบน้ำขึ้นถัง แต่ก่อนสูบน้ำโซล่าเนี่ย ก็บอกว่ามันแพงมากต้องมีตัวแปลงไฟ ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ต้องมีปั๊มพิเศษ แต่ตอนนี้ไม่ต้องละใช้ปั๊มธรรมดา แล้วก็ผ่านตัวโมดูลซึ่งวันที่สิบเก้านี่คนที่ทำโมดูลจะมาสอนวิธีการทำโมดูลให้เอาไหมครับ เขาเรียก power electronics สำหรับการเกษตร นะซึ่งตัวนี้เนี่ยพอพอเรารู้แล้วเนี่ยเวลาเราเรียนจบไปแล้วก็ยังสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ นะนี่คือภาพรวมของโซล่าที่มีอยู่ เราจะเลิกใช้ของที่ต้อง ซื้อระบบควบคุมทั้งหมดเราไม่ใช้อินเวอร์เตอร์ เราไม่ใช้ charge controller ตอนนี้เราเอาอะไรมาควบคุมการชาร์จรู้ไหมครับ ที่บ้านบ้านนั้นเอาอะไรมาควบคุม ใช้คันเอาควบคุม ดูแอมถ้าแอมเต็มแล้วก็ยกคันเอาลง แพงไหมครับอย่างเงี้ย คันเอาตัวเท่าไหร่ คันเอาตัวเท่าไหร่ เออเป็นแปดสิบบาท แต่ว่าเราจะทำตัว charge controller ใหม่ เอาอะไรมาทำครับ charge controller ของของโซล่านะปอ ไปดูที่ต่างจังหวัดตอนนี้ใช้กันสามเดือนหกเดือนพังหมดเลย ของจีน อินเวอร์เตอร์ก็เหมือนกันพังหมดเลย แล้ว charge controller ที่ควบคุมแบตเตอรี่อยู่ได้สิบปีไม่พังมันอยู่ที่ไหนครับ ตัวควบคุมการชาร์จแบตเตอรี่ที่อยู่ได้สิบปีไม่พังไปหาที่ไหน ไปหาที่ไหนรู้ไหม ไปหาที่ไหน หาที่ไหนครับ ในรถมีไหมครับ ในรถมีไหม ในรถมี charge controller ไหมครับมีตัวควบคุมการชาร์จแบตไหม มีไหม มีเขาเรียกคัทเอาท์ คัทเอาท์ชาร์จในรถเนี่ยมันหุ้มกล่องเหล็กไว้ ทนไหมสิบปีเราเราเคยเห็นมันพังไหมครับตั้งแต่ใช้รถมาเคยเห็นมันพังไหม ทนเป็นสิบปีเลยตัวเท่าไหร่รู้ไหมครับคัทเอาท์ในรถ ตัวเท่าไหร่ สองร้อย สองร้อยครับปอ แต่ charge controller ตัวละพันใช้หกเดือนพัง ของจีนนะแต่ charge controller ในรถเนี่ย ตัวละสองร้อยสิบปียังไม่พังเลยจะเอาอะไร นะรุ่นใหม่เราจะไม่เอาคัทเอาท์แล้วนะครับเราใช้ charge controller เพราะเราซื้อคัทเอาท์เจ็ดสิบบาท ร้อยหนึ่งเอาอันนี้สองร้อยใส่ไหนดีกว่า ตั้งตัดได้เลยง่ายไหมครับค่อยๆพัฒนาใครอยากทำโปรเจกต์ก็ได้นะครับตัวนี้ เอาไปทำโปรเจกต์เครื่องตัดไฟโซล่าจากคัทเอาท์รถยนต์นะเอาไหม มีหลายเรื่องนะฮะโปรเจกต์ เอาให้ได้เลยเพราะว่าตอนนี้กำลังทำอยู่ถ้าใครจะเล่นโปรเจกต์เดี๋ยวเอามาเล่นเดี๋ยวบอกอาจารย์ นะพอเสร็จแล้ว ก็จะกลายเป็น ดี ซี High Volt ดี ซี High Volt ก็ก็มีแบตเตอรี่ ใครเคยไปดูที่งานไบเทคบ้างตอนที่เราจัดงานสัปดาห์วิทย์ใครได้ไปดูบ้าง เอาแบตรถเด็กเล่นมาต่อกัน ยี่สิบก้อน เปิดทีวีได้เปิดหลอดไฟได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอะไรเล็กๆเปิดได้หมดเลยใครเห็นใครเห็นคลิปฝรั่งที่มันเอาแบตเตอรี่หนึ่งก้อนมาเปิดทีวีบ้าง เห็นไหม ใครเห็นไหม มันเอาแบต เขาเรียกแบตกระดุมมาเปิดนั่นเองมันได้โวลต์เก้าสิบก็พอแล้ว นะอันนี้คือภาพรวมเราหาของมาไอตัวสำคัญที่เราใช้อยู่ตอนนี้ถ้าเป็นถ้าต้องการใช้กลางคืนเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับ แบตเตอรี่ใช่ไหม แบตเตอรี่จะหาจากไหนมันแพงไหมครับแบตเตอรี่ แพงไหมลูกเท่าไหร่ ลูกเท่าไหร่สองพันใช่ไหม สองพันถ้าใช้แล้วมันมันหมดอายุเนี่ย กี่ปีเปลี่ยนรู้ไหมครับแบตเตอรี่ สองปี สองปีชาร์จไม่เข้า เวลาเวลาเราแบตสตาร์ทรถไม่ติดเนี่ยเรียกร้านแบตมาเนี่ยเขาบอกไหมว่าแบตไม่เสีย มีใครบอกไหมครับว่าเฮียเฮียแบตไม่เสียหรอกขั้วมันไม่ดี เดี๋ยวผมขัดขั้วให้ใหม่เฮียไม่ต้องเปลี่ยนหรอก มีร้านแบตที่ไหนบอกไหมครับ แล้วมีอีกร้านอ๋อเฮียเฮียแบตเฮียก็ดีหมดขั้วก็ดีแต่ว่าพอดีกรดมันจืดหน่อยแนะนำให้เฮียปรับกรดหน่อยเนี่ยปรับกรดใช้กรดประมาณห้าบาทปรับไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ครับเฮีย มีใครบอกไหมครับ ไม่มี มีแต่บอกว่าเฮียจะ turn ไหมครับ turn ได้สองร้อยครับซื้อใหม่สองพันห้า เฮียก็ถามเจ๊ว่า turn ไหมเจ๊ก็บอกเออดีกว่าทิ้ง ใช่ไหม เสร็จแล้วเขาก็เอาไปเอาไปหลอมหรือเอาไปทำอะไรก็ตามแต่ว่าที่เรามาสอนหลายรอบเลยเห็นไหมครับเราปรับกรดแบตเตอรี่ได้ แบตเตอรี่ใช้กรดอะไรอยู่ไหนครับกรดอะไรแบตเตอรี่ตะกั่วเนี่ยใช้กรดอะไร กรดอะไร กรดอะไรครับ ซัลฟูริก กรดอะไรกรดกำมะถันนะครับ ซัลฟูริกสะกดยังไงครับ เห็นอะไร นะครับซัลฟูริก ซัลฟูริกเนี่ย แล้วตัวแผ่นธาตุก็คือตะกั่วใช่ไหมครับแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้เอามาผสมกันเข้าด้วยกันแล้วกรดซัลฟูริกมีถอพออยู่ที่หนึ่งสองห้าศูนย์ ถอพอคืออะไรครับ ความถ่วงจำเพาะหนึ่งสองห้าศูนย์ถ้าเราถ้าเราใช้ไปนานๆมันจะจืด เห็นไหมเวลาเราสอนเนี่ยมันจืดเป็นน้ำเลยเพราะนั้นดูดขึ้นมาถ้าจะบอกคนเรียนว่าเป็นน้ำทำไงครับ เอามาล้างมือล้างหน้าให้ดูได้ไหมครับ เห็นไหมเอากรดมาล้างมือให้ดูนะครับต้องล้างมือให้ดูว่านี่มันล้างมือได้ ไม่ไม่กัด ทีนี้ น้ำพริกมันจืดเนี่ยเคยใครเคยกินน้ำพริกมั้งครับถ้วยน้ำพริก กินยัง ยังกินถ้วยน้ำพริกยังเคยกินน้ำพริกยัง เคยกินน้ำพริกไหมครับ เคยกินผักจิ้มน้ำพริกใช่ไหม ถ้าจิ้มไปนานๆจืดไหมครับ จืดไหม จืดแล้วทำไงให้มันหายมันหายจืด เติมอะไรครับ เติมน้ำปลาหายจืดไหม ไม่หายมั้ง เติมน้ำปลาก็จืดน้อยลงเพราะว่ามันมีน้ำอยู่ในน้ำพริกแล้วอย่าลืมนะสมมุติว่าในแผ่นธาตุเนี่ยมีน้ำอยู่ แล้วเรา แล้วกรดมันจืดเนี่ยเราเติมกรดหนึ่งสองห้าศูนย์ไปกรดพอดีไปเนี่ยเติมมันเข้าไปแล้วมันจะได้เท่าเก่าไหมครับ มันก็จืดกว่าเก่าอีก แต่จืดน้อยลงใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาเวลาน้ำพริกจืดเนี่ย เวลาน้ำพริกจืดเนี่ย เขาไม่ให้เติมน้ำปลานะครับเติมน้ำปลามันก็จืดเหมือนเดิม น้ำพริกจืดต้องดูดน้ำออกก่อนใช่ไหม เทน้ำออกนิดนึง แล้วทำไงครับเอาน้ำปลาเติมก็ยังจืดอยู่อีกเพราะเนื้อมันยังจืดอยู่ใช่ไหม เอาอะไรโรยครับ ต้องเอาเกลือโรยต้องเอาอะไรที่เข้มๆโรยลงไปถูกไหมหลักการเดียวกันเวลาแบตเตอรี่กรดมันจืดเนี่ย เอาอะไรเติมครับก็ต้อง เอาหัวน้ำกรด เอาเกลือเติม <laughs> เอาแหวนสุดยอดเลยเอาเกลือเติม เอาหัวน้ำกรดเติมนะครับหัวน้ำกรดนี่คือกรดซัลฟูริก กรดซัลฟูริกเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์ครับสูงสุด กี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหมครับที่เรามาสอนเนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โหมันหนักขนาดไหนรู้ไหมครับกรดซัลฟูริกเก้าสิบแปด หนักขนาดไหน หนึ่งลิตรหนักหนึ่งกิโลเก้าขีด น้ำหนึ่งลิตรหนักหนึ่งกิโลนะครับกรดซัลฟูริกเก้าสิบแปดเนี่ย หนักหนึ่งกิโลเก้าขีด เสร็จแล้วเราก็ต้องดูดใช้หลอดดูดมาแล้วเอาไปผสมเอาไปเติมลงในช่องกรดแต่ก่อนอื่นต้องเอาน้ำออกก่อนใครบอกเมื่อกี้เนี่ย ใช่ไหมครับต้องดูดน้ำเก่าออกก่อนเล็กน้อยเพราะว่าน้ำเก่ามันจืดมาก เทคนิคตรงนี้นะครับทั้งหมดนี้ ลงไว้ใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู เข้าไปดูนะครับ ยูทูบ ดอท คอม backslash nunkorat จะตามนะครับ ตอนนี้คนดูลงไว้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตอน คนดูน้อยกว่าจ้าคันหู เพราะคนดูแค่ห้าล้าน จ้าคันหูดูเท่าไหร่ละ เท่าไหร่ละจ้าคันหูคนดูเท่าไหร่ละ เท่าไหร่ครับ ตอนนี้จ้าคันหูคนดูเท่าไหร่ ฮะ จ้าคันหูดูเท่าไหร่ละ ไม่กล้าตอบ <laughs> นะตัวนี้ลงไว้หมดแล้ว แล้วก็ที่งานที่เรามีบรรยายในเวทีก็ลงไว้ที่นี่นะครับ ไปดูได้เพราะว่า เขาให้เขาให้ลงได้ unlimit เวลา unlimit ก็คือตอนหนึ่งจะลงกี่ชั่วโมงก็ได้ นะแล้วอีกตัวหนึ่งที่ที่ทำไว้คือ Facebook Page นะครับ D A K K I N I นะครับ หรือเพจชื่อเพจ nunkorat นะครับ อันนี้ก็จะลงที่ไปสอนมา แต่ละที่นะครับ ลองเข้าไปดูเพราะว่ารายละเอียดของระบบพวกนี้ อยู่ในนี้หมดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวพอเสร็จสักหน่อยก็จะลงไปดูอาจารย์ปฤษฎีมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวลงไปดูล่างเลย กี่โมงแล้วตอนนี้ จะเลิกสักกี่โมงดีห้าโมงเนาะเดี๋ยวไปดูก็เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันดีกว่าเนาะ นะครับเพราะว่าไม่งั้นฝนจะตกเดี๋ยวจะค่ำ ไปดูนี่เราจะต้องทำอะไรบ้างอาจารย์ปฤษฎีมาข้างหน้าหน่อย จะให้จะให้วัดไฟวัดโอนให้ลองไฟช็อตไฟดูดกันสักหน่อยไหม หรือจะไปดูแค่ไปสาธิตว่ามันหมุนสูบน้ำยังไง ชาร์จไฟยังไงแต่ถ้าจะลองไฟดูดเอาไว้วันหลังเวลามีมีไฟก่อนเอาไฟนะ นะเอาไปสูบน้ำให้เห็นอะไรก่อนนี้ก็พอนะ ไปดูโครงสร้างก่อนเดี๋ยวอธิบายให้เห็นเพราะว่าเวลาเวลาไม่มากพอตอนนี้ นะครับแดดแดดหุบ รู้จักแดดหุบไหมครับ แดดหุบไม่รู้อ่ะคนอีสานก็เรียกแดดหุบ แดดหุบ